สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel วิดีโอนี้เรามาทำ Snake Knot กันค่ะ ก็เชือกที่จะทำตอนนี้นะคะ ก็เป็นเชือกเกลียวนะคะ ขนาดก็จะอวบหน่อยนะคะ อันนี้ประมาณความอวบก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ โดยประมาณ อันนี้เราตัดออกมา หกสิบ เซนค่ะ นะ ก็จะเริ่มผูกทางด้านซ้ายนะคะ แล้วสิ่งที่เราจะนำมาผูกก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ ตะขอ <laughs> นะ เราจะผูกทำ เอ่อ ทำขายก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เองก็ได้นะคะ นะ อันนี้จะเป็นตัวประมาณห้อยกระเป๋าถือของผู้หญิงใช่ไหมนะ เป็นสายแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากได้ตัวนี้เราก็เอาออกก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ผูกแบบเป็นตัวออปชั่นเสริมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะตั้งห่วงให้อยู่ในลักษณะนี้ก่อนนะคะ จะได้ดูง่ายนะ เราก็จะนำเชือกเข้าไปในช่องของห่วง อันนี้เราก็จะทำเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ขอวัดก่อน โอเค พอเราทดลองดูนะคะว่า หกสิบ เซนจะได้ความยาวขนาดไหนในการผูก Snake Knot นะคะ เอาล่ะ เราจะเริ่มจากทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายเชือกทางนี้เราจะนำตัวของเขาเองสอดลงไปด้านล่าง ให้ปลายชี้ขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็นำฝั่งขวามือเชือกตัวนี้ทางด้านขวาสอดลงไปจากบนลงล่างเข้าไปในห่วงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำตัวที่อยู่ทางด้านที่เราถือไว้อยู่เนี่ยนะคะ สอดลงไปใต้เส้นที่นอนอยู่ แล้วก็นำตัวที่จับไว้นี้นะคะ ลงมาสอดจากบนลงล่างของช่องด้านล่างสุดนะคะ อ่ะ โอเค คราวนี้เราก็จะดึง ดึงทั้งสองทางเลยนะคะ ขยับขึ้นไปจนกว่าจะได้ปมห่วง เป็นห่วงก็ได้ หรือว่าจะชิดเจ้าตัวห่วงตัว เอ่อ สแตนเลสนะคะ นะ เราก็จะเหลือไว้นิดนึงนะ ให้เขามีห่วงที่เป็นเชือกนี่นะคะ เราจะ เราจะดึงไว้แบบนี้ โอเค เราจะปล่อยไว้ขนาดนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค จากนั้นทำปมให้แน่นไว้ก่อน เหลือฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนเดิมนะคะ เส้นเชือกนะ จัดซ้ายและขวาให้ออกมาในระนาบเดียวกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำทางซ้ายอีกเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไม่ทำที่พื้นแล้วนะคะ จะเริ่มทำที่มือนะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ โอเค ทางด้านขวาสอดเข้าไป แล้วก็เส้นเดิมของทางขวานี่แหละค่ะนะ ดึงแล้วก็ลอดด้านบนนะคะ ลงไปข้างล่างของห่วง หลังจากนั้นเราก็จะทำให้เขาอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ ค่อยๆจัดนะคะ ปมพยายามดึงให้ดึงให้มีความหลวม หรือว่าแน่นเกลียวเท่าๆกันนะคะ เราจะทำเว้นช่องว่างไว้ก็ได้นะคะ จะได้อีกลักษณะหนึ่งนะ โอเค ลองทำอีกทีหนึ่งนะคะ บิดให้ตัวด้าน เราจะบิดแบบนี้ก็ได้ นี่นะคะ อ่ะ แล้วก็สอดทางด้านขวาลง แล้วก็ดึงขึ้น เห็นปมด้านห่วงด้านล่างนี้ไหม เราก็สอดจากด้านบนลงล่างนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะดึง ดึงให้ไปในระนาบเดียวกัน จัดปมให้ความหลวมความแน่นเท่าๆกันนะคะ โอเค เราก็ได้ทำเป็นตัวอย่างตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ประมาณเจ็ดปมนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้ถ้าใครไม่อยากปล่อยไว้แบบนี้ก็สามารถที่จะคลายเจ้าพวกเกลียวนี้ออกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลายออก เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะนะ อ่ะ โอเค ก็ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามกันต่อได้เลยนะคะ